เมนูผัดผักจ้า ผัดผักใส่ไก่ ผัดผักเสร็จแล้วจ้า ผัดผักใส่ไก่ กินกับข้าวสวย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกๆคน เจอกันอีกแล้วจ้า อืม มื้อนี้สิพาทุกคนไปย่างป่าจ้ะทุกคนจ๋า ไปเดินป่าแล้วก็ไปทะเลสาบนำจ้ะทุกคนป่ากับทะเลสาบมันอยู่ติดกันเนาะ ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งเนาะทุกคนจ๋า จากบ้านข้อยเนาะ ก็ ทะเลสาบที่จะไปก็คือ เอ่อ ต้องขับรถ เอ่อ ถนนลูกรังนะทุกคนจ๋า ถนนลูกรังเนาะ ไปอีกประมาณห้าไมล์เนาะทุกคนจ๋า ห้าไมล์ประมาณสิบกิโลประมาณนี้ เข้าไปเนาะ
What's going on? He's in that lane. Ask the cops.
เดี๋ยวเราก็จะได้รู้ว่าทางสิรุกรังขนาดไหนเนาะจ้ะทุกคนจ๋า ทุ่งหญ้าสะวันนา เหมาะแก่การเลี้ยงงัวจ้ะทุกคน งัวหลายแรงเบิ่งติล่ะ ชนบทอเมริกาจ้ะทุกคนจ๋า แต่ก็มีเครื่องอำนวยความสะดวกให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ อันนี้อพาร์ตเมนต์ เป็นอีกหนึ่งเมืองเนาะทุกคนจ๋า อันนี้ก็ห่างไกลจาก downtown เนาะ ก็เอิ้นว่าชนบทเนาะจ้ะทุกคนจ๋าแถวนี้ ชนบท มาเบิ่งชนบทอเมริกานำกันทุกคน ถนนก็จะเป็นทางลูกรังเนาะจ้ะทุกคนจ๋า เข้าไปในในเลิกๆน่ะนะจ้ะ นี่ล่ะเขาเอิ้นชนบทของแท้ ถ้าให้ข้อยแบบว่ามาอยู่ไกลตัวเมืองปานนี้ <laughs> ข้อยบ่มาอยู่เด้อจ้ะทุกคนจ๋า เบิ่งบ้านแต่ละหลังน่ะ มีแต่ อั่น ทางที่เห็นแง่ขับเข้าไปเนาะ ให้ข้อยมาอยู่แบบนี้ ข้อยบ่มาอยู่เด้อ แบบว่า อั่น ไกลจากเมืองซี้นะ ถามว่ามันก็มี อั่น ซูเปอร์มาร์เก็ตให้ชอปปิงอยู่ แต่ว่าหมายถึงชอปปิงอาหารซี้นะทุกคนจ๋า แต่ว่าข้อยก็บ่มาอยู่เด้อ ไกลปานนี้ ไกลจากความเจริญ ไกลจากเมือง ไกลจากสิ่งต่างต่างจ้ะทุกคน เป็นข้อยบ่มาอยู่เด้
เบิ่งจ้ะทุก
คนจ๋าเนี่ย อยู่ไกลแรง ทางก็สิเป็น อั่น แบบนี้ล่ะจ้ะทุกคน ชนบท ที่ข้อยไม่อยากมาอยู่ แบบนี้เด้
Here, but the road sucks.
เข้ามาแล้วจ้ะทุกคน สองข้างทางก็จะเป็นป่าเนาะ
This is Perkinsville Road right here, man.
ป่าแล้วก็เป็นบ้านคนเนาะจ้ะทุกคนจ๋า
You can take this one back. You know that? Just take Perkinsville Road back, straight back in.
In half a mile, turn left onto Forest Service Road one.
When you get done.
เบิ่งความเขียวของหญ้าทุกคน ธรรมชาติ นี่คือทางที่เราสิไปเบิ่งจ้าทุกคนจ้า ถนนลูกรัง หมู่เจ้าขา เบิ่งจ้า ป่าแบบอุดมสมบูรณ์มาก เป็นตามีเห็ดแท้ล่ะทุกคน
Turn left to stay on Dogtown Road.
And that party over there.
เขาเจ้าก็มาแคมปิงกันจ้ะทุกคนจ๋า ตลอดระยะทางที่แบบว่าเดินทางมาจั่งซี้นะ ขับรถหนีมาแบบฝุ่นเต็มเลยจ้ะทุกคน ถึงแล้วจ้าทุกคนทะเลสาบ
Look at this wash right here. It's driving me crazy from here, right?
เขาเจ้าก็พาลูกพาเต้ามาเอ่อ
Nice and cool up here.
เล่นน้ำ
Look at my car.
เล่นน้ำพายเรือทะเลสาบ พากันนั่ง
Wanna go this way?
That's a มาพายเรือเล่นกันมาปิกนิก
Oh yeah, good place to kayak.
อันทุกคนจ๋ามาทะเลสาบกับบ่ได้มีความสุขหรอกจ้ะทุกคนจ๋าคิดนำอันน้องชายสามีอืม
Good luck.
Uh, just got here. Some bites, some bites though, yeah.
Is this the best time?
Getting there, yeah. Pretty close.
Pretty close? Good luck.
Thank you.
เอ่อน้องชายน้องชายสามีอะนะจ๊ะทุกคน เพิ่นเอ่อกินข้าวกินน้ำบ่ได้แล้วเนาะทุกคนจ๋ากินข้าวกินน้ำไม่ได้แล้ว แล้วก่อนสิจะมาทะเลสาบก่อนสิมาทะเลสาบก็โทรหาจั่งซี้นะทุกคนจ๋ามื้อนี้เพิ่นหลับเบิดมื้อเลยจ้ะ อันแบบว่าอ้ายกับน้องก็กังวลซี้นะทุกคนจ๋า อันเมียเพิ่นโทรมาให้เห็นหน้าแบบน้องชายจั่งซี้นะทุกคนจ๋า เพราะว่าน้องชายมื้อนี้อั่นอาการบ่บ่ดีจั่งซี้นะ นอนหลับ นอนหลับข้อยบอกทุกคนไปว่าเพิ่นเป็นอั่นมะเร็งสมองเนาะจ้ะ น้องชายสามีคนที่สองน่ะเพิ่นเป็นมะเร็งสมองเนาะจ้ะทุกคนจ๋า แล้วมื้อนี้อาการมันก็บ่ดีเนาะ นอนหลับเบิดมื้อเลยจ้ะทุกคน อ่ะบัดนี้ก็ข้อความก็เด้งเบิดมื้อจ้ะทุกคนจ๋าแบบอัปเดตอาการน้องชายจั่งซี้นะ
Good fish.
สามีก็บ่ได้มีความสุข นี่นั่นล่ะจ้ะทุกคน ตอนนี้ น้องๆลูกๆเพิ่นเนาะ น้องชายสามีอะนะ ก็พากันกังวลเนาะจ้ะทุกคน กังวลอาการน้องชายสามี เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นนอนแบบว่าอั่นบ่มืนตาเลยจั่งซี้นะ นอนเบิดมื้อแล้ว จักสิจั่งใดจั่งซี้นะทุกคนจ๋า เออ เพิ่นก็เลยพากันกังวล กังวล อาการป่วยเนาะ อีกฟากฝั่งหนึ่งของทะเลสาบ มาจ้าทุกคนจ๋าสิพาย่างเด้อบัดนี้ ลมก็พัดเย็น ข้อยพ้อป่าเห็ดใหม่แล้วเด้อจ้าทุกคน เดี๋ยวอ่า ใกล้สิฮอดฤดูกาลเก็บเห็ดแล้วเนาะ ข้อยสิมาเบิ่งป่านี่ล่ะจ้ะทุกคนจ๋า รู้สึกว่ามันสิเย็นซี้นะ แล้วก็ ข้อยเห็นนั่น โพนตะปุ่มตะป่ำเต็มอยู่ ข้อยบอกว่าให้ผัวจอดเดะ ผัวก็บ่จอด เพราะว่ามันมีรถสวนไปสวนมาจั่งซี้นะทุกคน สามีก็เลยบ่จอดให้ข้อย ข้อยว่าสิลงไปเบิ่งเพราะว่าข้อยเห็นนั่น ดินมันนูนๆซี้นะทุกคนอยาก ก็เลยอยากไปเบิ่งซี้นะว่ามันแม่นเห็ดบ่ ตาหากินเนาะทุกคนจ๋า คนหลายแรงทุกคนเขาเจ้ามาพายเรือกันมาตกปลากัน ผู้บ่าวตกปลาจ้ะทุกคน ให้เบิ่งผู้บ่าวตกปลา สวยไหมทุกคน สิพาย่างอ้อมทะเลสาบนี่ล่ะทุกคน ใช้เวลา ใช้เวลาเป็นชั่วโมงพู้นล่ะ อากาศเย็นสำบายจ้ะทุกคน ตอนนี้สี่ห้าโมงแลงแล้ว ใช้เวลาขับรถมาเนาะ จากบ้านมาชั่วโมงครึ่งจ้ะทุกคน โอ้ย เป็นตามาพายเรือเล่นอยู่ คนเต็มเลยเด้ เดี๋ยวเราสิพาย่างอ้อมนี่แหละจ้ะทุกคน เบิ่งผู้บ่าวตกปลา
Got one here.
โอ้ย ผู้บ่าวผมทอง
Want to go all the way?
Yeah, you think you can walk?
I can. Not that far. Only walked not even half a mile yet. Half a mile. It's only it's less than an hour around. I've never seen one before.
เป็น
The first time, maybe second. I might have seen one once. I don't remember it though.
กว้างจ้ะทุกคนจ๋า ได้เวลากลับบ้านแล้วจ้ะทุกคน ตอนนี้ก็ห้าโมงหกโมงแลงแล้วเนาะจ้ะทุกคน ได้เวลากลับบ้านแล้ว เขาเจ้าก็ยังตกปลากันเนาะทุกคน อ้อมทะเลสาบ อ้อมทะเลสาบ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า คลิปนี้ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกาย สุขภาพใจ โชคโชค มันมานร่ำรวยกันนะผู้ทุกคนจ้า ไปแล้วจ้าทุกคนจ้า